คน วันนี้เราก็มาเจอกันเนาะ อี พี แปด แล้ว หายกันไปสักพักนึงเนาะ คิดว่าช่วงนี้ทุกคนคงก็คงจะงานยุ่งเนาะ วันนี้เนี่ยเราก็มาดูความคาดหวังของหัวใจกันว่า เอ๊ะ มันคืออะไรเนาะ แล้วคาดหวังมันดีไหมนะ ความคาดหวังก็คือ expectation เนาะ เราคาดหวังกับตัวเองหรือคาดหวังกับคนอื่นเนาะ เราก็มาดูกันนะ วันนี้ เอ่อ ความคาดหวังของเราเนี่ยในใจเนี่ยมันเยอะมากเลยตั้งแต่กำเนิดเลยเนาะ ว่า เอ๊ะ มันจะสุขหรือจะทุกข์ขนาดไหน คนเราเนี่ยตั้งแต่เกิดเนี่ยมันก็ เอ่อ อยู่กับความคาดหวังมาตั้งแต่ในท้องแล้วเนาะ พ่อแม่ก็ต้องคาดหวังกับพวกเราอยู่แล้ว เนาะ แต่ความคาดหวังเนี่ยมันจะสร้างสิ่งดีๆที่ทำให้สบายใจเกิดความสุขนะ เมื่อความคาดหวังของทุกคนนั้นน่ะ มันก็จะบรรลุถึงเป้าหมายถูกไหม แต่หลายต่อหลายครั้งเนี่ยมันก็นำมาซึ่งความทุกข์และความเสียใจ แล้วก็มีน้ำตามากมายเกิดขึ้น แต่เขาบางคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องคาดหวังด้วยเนาะ แต่ความคาดหวังซึ่งนำมาซึ่งความทุกข์เนี่ย มันก็คือการคาดหวัง กับผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ พื้นฐานเลยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยความคาดหวังมันเกิดจากความรัก เนาะ ความรักเนี่ยทำให้เราคาดหวังในใจของเรานะ ต้องการความคาดหวังนะ แต่ว่าคือต้องการ คาดหวังให้คนอื่นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แต่เราไม่เคยถามเขาสักคำเลยว่าเขาต้องการมันไหมนะ อย่างเช่นในบ้านเนี่ยยกตัวอย่างเลยว่าบางทีเนี่ยพ่อแม่อาจจะคาดหวังให้ลูกเนี่ยต้องเป็นอย่างที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการงานความรักคู่ครองหรือว่านิสัยการปฏิบัติตัวต่อพ่อแม่ ซึ่งอาจจะเนื่องมาจากเขารักเรามากก็ได้เนาะหรือเนื่องมาจากการเติมเต็มในสิ่งที่พ่อแม่อยากทำอยากเป็น แล้วก็พลาดผิดหวัง แล้วก็ไม่ได้ทำ ก็เลยคาดหวังว่าให้ลูกเนี่ยต้องทำให้ได้ แต่พ่อแม่บางทีก็ไม่ได้ล่วงรู้หรอกว่าลูกอาจจะชอบหรือไม่ชอบ ทุกข์หรือไม่ทุกข์ บางบ้านเนี่ยกว่าจะรู้กันนี่ก็คือ เอ่อ วางกฎเกณฑ์บังคับลูกเนี่ยอาจจะเป็นโรคเครียดซึมเศร้าไปแล้วเนาะ แต่ความคาดหวังก็คือความหวังดี ยังไงก็คือข้อที่ดีๆนะ คิดในแง่ดีมันก็คือเป็นแนวทางให้สำหรับบางคนเนี่ยที่จะก้าวไปสู่จุดหมายได้อย่างสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ เนาะ อะไรที่มันมีด้านบวกก็ย่อมมีด้านลบ อะไรที่มีความทุกข์มันก็มีความสุขแฝงอยู่ด้วยกันเสมอ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนเสมอไป ความคาดหวังก็นำมาซึ่งความสมหวังหรือว่าผิดหวัง ไม่คาดหวังก็ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยในชีวิต ที่จะมุ่งหวังให้เราเดินต่อไปได้ใช่ไหม แต่เอาดีๆอยากจะบอกเลยว่าเรามามองในใจตัวเองดีกว่า ว่าคาดหวังเนี่ยให้คนอื่นเปลี่ยนตามที่เราอยากให้เขาเป็น แล้วเราอ่ะจะสุขใจกับตัวเองมากขึ้นใช่ไหม หรือเราคาดหวังให้บางคนที่รักเราต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ ไม่ทำแล้วเราจะหงุดหงิดโมโห เราก็มาลองคิดดูว่าหากเราโมโหเนี่ย เราจะมีความสุขไหม เราโมโหเราเครียด แล้วเราเปลี่ยนเขาได้ไหม เคยได้ยินมาว่าถ้าจะรัก รักในส่วนที่ดีต่อกันดีกว่า ยอมรับในส่วนที่เขาแตกต่างจากเรา แล้วก็ยอมรับในส่วนที่เราแตกต่างจากเขา เนาะ คนสองคนนี่มันไม่มีทางเหมือนกันได้เลย แต่ก็อาจจะมีส่วนที่เหมือนกันหรือคล้ายกัน เนาะ คนสองคนหรือกลุ่มคนเนี่ย มันจะก้าวต่อไปได้เนี่ย ก็ต้องการความรัก หรือการยอมรับในส่วนที่แตกต่าง เนาะ รักในสิ่งที่เหมือนกัน ในส่วนที่แตกต่างเราก็ต้องยอมรับซึ่งกันและกันเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราอย่าคาดหวังกับใจหรืออะไรของคนอื่นเลย มันน่าจะดีกว่า เพราะว่าในเมื่อเราเปลี่ยนใจเขาไม่ได้ เราก็มาเปลี่ยนที่ใจเรา เราคาดหวังไม่ได้ เราก็ไม่ต้องคาดหวัง เนาะ ความคาดหวังยิ่งลดน้อยลงไปเท่าไหร่ ความสุขสงบในใจก็จะเกิดมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็อยากจะบอกว่าเรามาเปลี่ยนความคาดหวังในหัวใจ ให้มาดูแลหัวใจตัวเราเองดีกว่า เพื่อจะได้พักผ่อน เพื่อใจเราจะได้มีแรง เพื่อใจเราจะได้ไม่อ่อนล้าไปกับสิ่งที่เราต้องคาดหวังให้มันมากเนาะ ก็เลยไม่ได้พัก เนาะ ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนใจคนอื่นมันยากมากเลยนะ เปลี่ยนใจแล้วก็เข้าใจจิตใจเราเองมันง่ายมากเลยนะ ความสุขสงบในใจมันก็จะกลับมาหาเรา คาดหวังแต่เพียงพอดีพอดีกัน เปลี่ยนใจตัวเองให้มีความสุข คาดหวังก็ต้องยอมรับในผลของความคาดหวังนั้น ว่ามีสุข มีทุกข์ มีผิดหวัง มีเสียใจ เนาะ แล้วก็มีสมหวัง ท้ายที่สุด ความคาดหวังในใจของเรา คนอื่นก็ช่วยเราไม่ได้ เราก็ต้องมาเปลี่ยนใจตัวเอง คาดหวังกับใจตัวเองว่า เฮ้ย คิดให้น้อยลง คาดหวังให้น้อยลง นะ ความสุขสงบก็จะนำมาสู่ใจ เนาะ Is Your Life ก็ยังคงให้กำลังใจทุกๆคนเสมอ ทุก อี พี นะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีกำลังใจแล้วก็เดินต่อไป สู้ไปกับชีวิตแห่งโลกที่มันวุ่นวายนี้ต่อไป ความจริงแล้วโลกมันวุ่นวาย แต่ถ้าใจเราไม่วุ่นวาย เราก็จะมีความสุขสงบ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทำงานที่ไหน ว่าไหมล่ะ เนาะ ก็ยังให้กำลังใจทุกคนเสมอนะคะ พี่ก็ยังคงมาพูดคุยอะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆ อะไรที่มันเป็นพลังบวกให้กับชีวิตของเรา อะไรที่เป็นชีวิตของเรา เราก็ใช้มันด้วยการที่เรามีความสุขที่สุด เนาะ ทำให้ตัวเองมีความสุข สุขให้เยอะๆ ทุกข์ให้น้อยๆนะคะ Life is your นะ is your life ชีวิตก็เป็นของเรา ก็คือชีวิตเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความสงบในหัวใจ แล้วก็ก้าวเดินต่อไปในโลกใบนี้ได้นะคะ โลกไม่ได้โหดร้ายเนาะ แต่จิตใจเราที่มองมันว่าโหดร้าย เพราะฉะนั้นเรามองมันใหม่ ถ้าเรามองมันดี เราก็คิดว่าโลกนี้มันดี แล้วก็มีสิ่งที่สวยงาม แล้วเรามาเจอกันใน อี พี หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย